โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผม FKungliveTV นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู Setting OBS ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของผมนะครับ Setting นี้เป็นเซตสตรีม พี ยู บี จี Mobile ใน YouTube นะครับทุกคน มีวิธีการตั้งค่ายังไงเข้าไปดูกันเลยครับ
ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนกด Subscribe Like Share เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ช่อง FKungliveTV สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนได้แล้วนะครับ พร้อมรับสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับ มีราคาทั้งหมด สาม ระดับนะครับ Supporter ห้าสิบ บาทต่อเดือน แอดมิน สามร้อย บาทต่อเดือน วี ไอ พี หนึ่งพัน บาทต่อเดือน แล้วผู้สมัครสมาชิกเวลาคอมเมนต์ในไลฟ์สดหรือคอมเมนต์ใต้คลิป ก็จะมีป้ายผู้สนับสนุนเท่ๆอยู่หลังชื่อนะครับ แล้วก็สามารถใช้อิโมจิที่เรากำหนดไว้ได้นะครับ สมัครกันเยอะๆนะครับทุกคน แล้วเจอกันครับ
เดี๋ยวผมพามาดูเวอร์ชันที่ใช้ก่อนนะครับ และการจัดแต่งหน้า OBS ของผมนะฮะทุกคนนะ เวอร์ชันที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้เป็น OBS ยี่สิบหกจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะ ตัวนี้นะครับ เป็น หกสิบสี่ บิตนะฮะ อ่า แล้วก็การจัดแต่ง OBS ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดนะ แต่ละส่วนว่าผมใช้อะไรบ้างนะ อ่า เดี๋ยวพามาดูส่วนแรกนะครับ ตรงนี้นะครับ ซ้ายมือเรานะ ผมจะใช้เป็น Recent Event นะครับ อ่า พวกนี้จะเป็นเกี่ยวกับการกด Sub YouTube กด Sub Facebook Page นะ แล้วก็เป็น Donate นะครับ สามารถจะบอกรายละเอียดทุกอย่างนะครับ ใครกดไลค์กดแชร์ ถ้าเป็น Facebook ก็จะเป็นกดแชร์นะ ก็จะมีประมาณนี้เลยครับ เกี่ยวกับ Recent Event หน้าต่างนี้นะ ต่างต่อไปนะครับจะเป็นเกี่ยวกับ Preview ที่เราสตรีมนะครับ ส่วนขวามือสุดนะครับจะเป็น Dashboard YouTube นะทุกคนนะ ปกติมันจะอยู่ในเว็บใช่ไหมครับทุกคนนะ ผมเอาจากเว็บมาใส่ในนี้เลยนะทุกคนนะ เอาหน้าเว็บมาใส่ในนี้เนี่ยเพื่อลดการกินแรมนะครับ ปกติเราเปิด Google Chrome นะครับทุกคนนะ มันจะกินแรมใช่ไหมผมเลยเอามาใส่ใน OBS ครับเพื่อลดการกินแรมไปนะ อ่า มันจะเซฟได้เยอะนะสำหรับใครที่สเปคไม่สูงนะครับ หรือว่าอยากลดการใช้ทรัพยากรในเครื่องนะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีเกี่ยวกับ Preview นะ Preview Stream เรานะ แล้วก็พวกการตั้งค่าแก้ไขตรงนี้ได้นะ ความเป็นส่วนตัว การเปิดสร้างรายได้นะครับจำนวนผู้ชมนะครับ แล้วก็คนที่กดไลค์เรานะ แล้วก็คนที่สมัครสมาชิกเรานะครับ สามารถดูตรงนี้ได้แบบเรียลไทม์นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมพาไปดูแก้ไขนะ การตั้งค่าผมนะ ก็จะมีหัวข้อประมาณนี้เลยครับ เวลาเราสตรีมเสร็จหัวข้อมันจะค้างอยู่อย่างนี้เลย เราค่อยมาเปลี่ยนตัวเลขหรือว่ามาเปลี่ยนหัวข้อ description ใหม่ก็ได้นะ ตัวนี้นะครับสามารถที่จะตั้งค่าได้เหมือนใน dashboard ใน Google เลยครับ มันสะดวกมากนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่เกม เปลี่ยนภาพหน้าปกได้ทันทีเลยแบบนี้ แล้วก็ใส่แท็กเกมนะ ใส่แท็กสตรีมนะครับ แล้วก็แชทสดนะครับ ประมาณนี้เลยแชทสดที่ผมเปิดไว้นะ แล้วก็การส่งผู้ชมจากสตรีมสดนะครับ เหมือนการส่งผู้ชมไปอีกสตรีมหนึ่งประมาณนะอ่าและการสร้างรายได้นะครับ สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ตรงนี้ได้เลยนะ เปิดสร้างรายได้แล้วก็กดเปิดได้หมดเลยนะ กดติ๊กนะครับ ประมาณนี้เลยทุกคน และการที่เราเอา dashboard มาไว้ใน OBS นะครับทุกคนนะ มันข้อดีคือสามารถที่จะเช็คสถานะสตรีมได้ทันทีเลยนะ เวลาสตรีมเรามีปัญหานะครับ มันสามารถดูที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ มันแบบค่อนข้างจะดีเลยนะทุกคน แล้วก็สามารถที่จะดูกิจกรรมของผู้ชมนะครับ ใครที่ส่ง Super Chat หรือว่าสมัครสมาชิกใหม่นะ มันจะขึ้นตรงนี้เลยนะครับ สามารถดูข้อมูลวิเคราะห์ได้นะว่าสตรีมเราเล่นไปกี่วิวแล้วอย่างเงี้ย เวลาการรับชมโดยเฉลี่ยของผู้ชมในขณะนั้นนะครับ แล้วก็จำนวนผู้ชมนะ อัตราการแชทนะครับ แล้วก็จำนวนผู้ชม ที่พร้อมกันนะประมาณนี้เลยครับอ่าแล้วก็ส่วนขวามือตรงนี้ครับก็จะเป็นแชทสดนะทุกคนนะสามารถที่จะพิมพ์คุยกับผู้ชมได้เลยนะแชทสดตรงนี้นะครับสามารถดูข้อความแบบค่อนข้างจะ real time เลยทุกคนนะแบบคนพิมพ์มาปุ๊บเราอ่านได้ปั๊บประมาณนี้เลยอ่าแล้วก็สามารถที่จะปักหมุดนะครับส่งสติกเกอร์อีโมจิอะไรได้หมดเลยนะอ่าแล้วก็มาส่วนที่ฉากนะครับผมจะใช้ทั้งหมดห้าฉากนะแรกผมจะใช้เป็น offline นะครับ offline คือเป็นฉากที่ไม่มีอะไรเลยฉากเป็นฉากมืดนะครับเอาไว้กันแบบข้อมูลหลุดไหลเวลาเราแบบไม่ได้ stream แล้วหรือว่าเราลง stream แต่ลืมปิดอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับเป็นออฟไลน์นะครับฉากถัดไปนะครับจะเป็น starting zone นะครับทุกคนนะจะเป็น scene ที่ขึ้น intro นะครับก่อนเราจะ stream เล่นเกมนะครับผมจะเซตไว้ประมาณสามนาทีนะครับฉากที่สามนะครับจะเป็นช่วงที่เล่นเกมให้ผู้ชมดูนะประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็ส่วนพวกแหล่งสัญญาณนะครับผมจะเอาเพลงมาไว้ประมาณสองเพลงนะแล้วก็เอฟเฟกต์อีกสามนะครับจะประมาณนี้นะที่ผมเซตไว้นะครับไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นเพลงเปิดหน้าล็อบบี้นะครับเวลาเราจบเกมมาหน้าล็อบบี้เราก็เปิดเพลงให้ทุกคนฟังนะแล้วก็เป็นเพลง sting ตรงนี้นะครับเอาไว้เปิดเพลงตอนที่เราเล่นนะเล่นเกมนะเพื่อแบบสร้างอรรถรสการเล่นนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์อีกสามเสียงนะประมาณนี้นะครับที่เซตไว้นะครับอันนี้เป็นพวก alert ปกตินะครับแล้วก็รวมกล้องนะพวกกล้องต่างๆในโซนนี้นะครับที่เมาส์ชี้นะทุกคนนะอ่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโปรโมทช่องนะทุกคนนะใครที่อยากให้ผมโปรโมทช่องขึ้นหน้า stream ทุกวันนะสามารถติดต่อผมในแชท Discord ในแชทเพจได้เลยครับตรงนี้นะอ่าจะเป็นการโปรโมทถาวรทุกวันนะ rate ก็ไปคุยกันในแชทได้เลยครับแล้วก็เป็นพวกกล้องพวก Subscribe นะครับและสมัครสมาชิกรายเดือนนะแล้วก็เป็นผู้ชม stream ในขณะนั้นนะฮะก็เป็น top do นะประมาณนี้นะครับทุกคนนะที่ผมจัดไว้นะฮะอ่าแล้วก็จับภาพเกมนะผมจับภาพเกมผมจะเลือกไว้สี่อันนะครับมี Game Capture เอาไว้จับเกม พี ซี นะแล้วก็ Car X Drift เป็นเกมรถแข่ง drift นะแยกไว้ต่างหากนะครับแล้วก็ พับจี Mobile นะตรงนี้นะทุกคนอ่าเดี๋ยวผมให้ไปดูว่าผมจับหน้าต่างอันไหนนะผมจะจับหน้าต่างนี้ไว้นะเป็น GameLoop ตัวนี้นะครับ Android Emulator นะครับแล้วก็ Display Capture นะครับจับทั้งจอนะอันนี้จะเอาไว้ใช้ในยามที่จะเปิดอะไรให้ผู้ชมดูนะแบบพื้นหลังพวกนี้นะครับแล้วส่วนตัวนี้นะครับผมจะเอาไว้เป็นภาพวิดีโอเอาไว้ setting พวกกรอบเราจะเช็คได้ว่ากรอบเราเอาไว้ประมาณนี้มันเหมาะกับ stream ไหมคนดูแบบดูไม่บังจอไปหรือเปล่าแบบนี้อ่ามันสามารถเช็คได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนตั้งค่าเสียงพวกนี้นะไมค์นี่ผมจะลากไปสุดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์ที่ผมใช้นะผมจะใช้ทั้งหมดสามฟิลเตอร์นะทุกคนนะอันแรกนะผมใช้เป็นลด noise นะครับผมจะเลือกเป็น higher quality นะครับเพื่อการลด noise ที่ดีที่สุดนะแล้วก็ gain นะครับ gain นี่ผมจะ boost ไปที่ ห้าจุดสามศูนย์ ดี บี นะเพื่อเสียงเราที่ดังขึ้นนะครับทุกคนนะอ่าแล้วก็ อี คิว นะครับผมจะใช้เป็นของ Marvel จี อี คิว นะเป็น plugin นะทุกคนนะสามารถเข้าไปดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ OBS ได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนเกี่ยวกับ plugin ตัวนี้นะทุกคนนะส่วน setting ที่ผมใช้ก็ประมาณนี้นะจะเป็น setting แบบไมค์ Blue Yeti นะอ่าเสียงมันจะเป็นแบบทุ้มๆนุ่มๆเสียงจะออกแนวสุขุมนะครับแบบนี้นะก็จะประมาณนี้นะครับที่เซตเสียงไว้นะครับอ่าแล้วก็ขวาล่างสุดนะผมจะใช้รูปแบบการสลับฉากเป็น stinger นะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ จะเป็นการสลับฉากแบบนี้นะครับทุกคนนะ ผมจะใช้เป็นโทนสีม่วงในการสลับฉากนะฮะ อ่าเดี๋ยว preview ตรงนี้ให้ดูเลย อ่ามันจะเป็นการสลับฉากแบบนี้นะ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูการตั้งค่านะครับ หัวข้อทั่วไปนะครับ ภาษาผมจะเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ ทุกคนนะและธีมนี้ผมจะใช้เป็นสีตัวนี้นะครับ บางคนอาจจะสงสัยเอ้ยว่าทำไม OBS พี่มันสีมันแตกต่างจากของผมนะ อ่าผมใช้เป็นตัวนี้นะ ค่าเดิมจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัว dark นะ ตัวสีดำนะ หัวข้อ stream นะครับ ผมจะเลือกเป็นแบบกำหนดเองนะครับ แล้วก็วางเซิร์ฟเวอร์นะจาก dashboard มานะ แล้วก็ key stream เรานะฮะ อ่า หัวข้อ Output นะครับ หัวข้อ Streaming นะ ผมจะเลือกเป็น Advanced นะครับ Encoder จะเป็น NVIDIA NVENC New นะครับ Audio Track จะเลือกเป็น หนึ่ง นะครับ Rescale Output ผมจะเลือกเป็น สองห้าหกศูนย์ x หนึ่งสี่สี่ศูนย์ นะครับ Rate Control ผมจะเลือกเป็น ซี บี อาร์ นะ Bitrate เก้าพัน นะครับสำหรับสตรีมใน YouTube นะครับสำหรับใครที่สตรีมใน Face ครับ เลือกแค่ หกพันห้าร้อย นะครับ Keyframe นะ ผมจะเลือกเป็น สอง นะครับ Preset ผมจะเลือกเป็น Quality นะ Profile High นะครับ แล้วก็ติ๊กตัวนี้นะครับ จี พี ยู ตัวเดียวเลือกเป็นศูนย์นะครับ Max B Frame เลือกเป็นสองนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเสียงนะ เสียงผมจะเลือกเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ Audio Bitrate นะครับ ไปที่หัวข้อเสียงนะครับ Desktop Audio ผมจะเลือกเป็นฟังที่ผมเซตไว้นะ เป็น ยู เอส บี นะ แล้วก็ไมค์นะครับ ไมค์จะใช้เป็นของ Samson Go Mic นะครับ ไปดูที่หัวข้อวิดีโอนะครับ ผมใช้จอ ยี่สิบ นิ้วนะครับ ตัว base นะครับ ผมจะใช้เป็น หนึ่งพันหกร้อย เก้าร้อย นะครับทุกคนนะ ผมใช้จอ ยี่สิบ นิ้วนะครับ เป็นจอเล็กนะ ถ้าของเพื่อนๆจะเป็นจอ Full เอช ดี จะเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ตัวนี้นะ แล้วก็ Rescale นะ ผมจะสตรีมออกเป็นแบบ สอง เค นะครับ เพื่อให้ได้codec เป็น วี พี ไนน์ นะ เพื่อความชัดของสตรีมใน YouTube นะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจเลยพวกเรื่อง วี พี ไนน์ codec วี พี ไนน์ นี่สามารถไป search ตามหาใน YouTube ได้นะว่า วี พี ไนน์ มันสำคัญยังไงนะสำหรับการสตรีมกับการทำคลิปของเรานะอ่าเข้าไปดูได้นะครับทุกคนนะ ผมจะเลือกเป็น สองห้าหกศูนย์ x หนึ่งสี่สี่ศูนย์ นะครับ Down Scale Filter นะ ผมจะเลือกเป็น สิบหก Sample นะครับ เอฟ พี เอส นะครับ ผมจะเลือกเป็น หกสิบ นะครับ เพื่อความลื่นไหลนะทุกคนนะอ่าแล้วก็พวกปุ่มลัดก็ปกติครับ ตั้งนิดหน่อยนะครับ Advanced ก็ปกติเลยครับ อ่าตั้งค่าต่างๆ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนนะสำหรับใครที่อยากจะสอบถามเกี่ยวกับ OBS ตั้งค่า OBS อะไรก็สามารถสอบถามได้ใน Comment YouTube แล้วก็แชทเพจนะครับอ่าหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับสตรีมเมอร์ทุกคนทั้งมือเก่าและมือใหม่นะครับ
ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝาก Comment Subscribe Like แชร์กันด้วยนะครับทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ